สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับวันนี้ก็วันขี้เกียจนะครับเราก็จะมาทำเมนูง่ายๆเนาะนั่นก็คือ ผัดไวๆนะครับก็คือเส้นบะหมี่สำเร็จรูปนั่นเองนะครับ ใส่ไข่นะฮะก็วัตถุดิบมีแค่นี้ แค่นั้นเองนะครับ ไวๆ1ซองนะครับไข่2ฟองวันนี้เราใส่ไข่พิเศษนะครับ กระเทียม1หัว พริกชี้ฟ้าแดง1เม็ดนะครับแล้วก็กะหล่ำปีซอยนะอันนี้ตามใจชอบนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เอาเส้นไปลวกน้ำก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะไปผัดกันเนาะ น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่เส้นมาม่าลงไปนะครับ ลวก แป๊บเดียวแล้วก็พอขึ้นสะเด็ดน้ำนะครับแล้วก็ใช้ น้ำมันเจียวของมาม่าเนี่ยนะครับคลุกไว้เพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันนะครับ โอเคเดี๋ยวลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาผัดกันนะครับนี่นะครับหลังจากที่เราลวกเส้นเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ มาตั้งกระทะนะครับเปิดไฟยังไม่ต้องแรงมากนะครับไฟอ่อนก่อนเทน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูลงไปนะครับสัก1ช้อนโต๊ะนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นี่นะ เอา เครื่องปรุงนะครับผม กับน้ำมันหอมเจียวเนี่ย ลงไปใส่ ในถ้วยที่เรา พักเส้นไว้นะครับ ส่วนนี้ก็ลง กระเทียมนะครับ ใช้ไฟอ่อนพอนะ เครื่องปรุงก็ ใส่หมดเลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ยียียีนะครับให้มันเข้ากัน ช่วงนี้นะครับเราก็ ใส่ไข่ลงไปนะฮะ2ฟองนะครับผม ให้ไข่มันเซตตัวนะครับ นะฮะ ไฟยังไม่ต้องแรงมากนะครับแล้วก็เราปรุงเพิ่มนะเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ผักกับไข่ลงไปรสชาติมันก็จะจืดลงนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ลงไปในเส้นมาม่านะครับ สัก1ช้อนนะครับผม แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนนะครับ น้ำตาลทรายนี่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม นะครับเรียบร้อยแล้วก็ยีนะครับไข่ ให้ไข่มันสุกให้ไข่ไม่เละก่อนนะเราค่อยลงเส้นมาม่าลงไป นะครับเร่งไฟนะครับ ไฟแรงนะครับผม เสร็จแล้วก็เอาเส้นมาม่าลงไปนะครับ เส้นมาม่าที่เราคลุกเครื่องปรุงแล้วก็ซอสกับน้ำตาลเมื่อกี้นะครับ เอาลงไปผัดเลยนะฮะ เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้น้ำมันมันแห้งไปแล้วนะครับสูตรนี้เนี่ยจะไม่มันนะครับ ไม่มันเยิ้มนะก็จะเป็นผัดมาม่าแบบแห้งๆนะครับ เสร็จแล้วก็เอากะหล่ำปลีนะครับที่เราล้างแล้วก็แช่น้ำไว้นะครับมาลง เปิดไฟแรงเลยนะครับช่วงนี้เพราะว่าเราจะผัดให้กะหล่ำปลีมันสลบแล้วก็เอาขึ้นนะครับ นี่นะครับสีสันเริ่มน่ารับประทานแล้วนะ เสร็จแล้วก็ เอา พริกชี้ฟ้าซอยกับต้นหอมนะครับต้นหอมสัก2ต้นนะครับ ใส่ลงไปนะ จังหวะนี้นะครับถ้าใครทานเผ็ดนะครับสามารถใส่พริกป่นตามลงไปได้สักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วแห้งแล้วนะ เราคนแรงนิดนึงนะครับพริกตกไป โอเค ขอชิมหน่อยนะครับ รสชาติดีอร่อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ เสิร์ฟนะครับใส่จานนะฮะ โรยพริกไทย สักนิดหน่อยนะครับ พริกไทยอยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับ พริกไทยขาวนะครับ หรือเป็นพริกไทยป่นก็ได้นะฮะแล้วแต่ชอบ แล้วก็หั่นมะนาวนะครับสักหนึ่งซีกเสิร์ฟพร้อมมาม่านะครับแค่นี้ก็ได้เมนูง่ายๆในวันหยุดเลยนะครับมาม่าเป็นเส้นไวๆนะครับไวๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับอันนี้สูตรเข้มข้นนะเป็นสูตรแบบเก่าๆแบบโบราณที่เราชอบกินนะครับ แล้วก็ ผัดแบบแห้งๆนะครับ ทานกินแบบในวันขี้เกียจขี้เกียจนะครับ โอเค ถ้าใครชอบสูตรนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้เลยนะครับผม ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ กับคลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปจัดการมาม่าจานนี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ